อืม
ต้องขอลองกินหน่อยได้ไหม
อืม
ขอลองกินหน่อย
อร่อยไหมเมื่อกี้เนี้ย
อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุขภาพอันนี้แม่ใส่ซีอิ๊ว
โอ้โหเส้นดำเลย
เส้นดำยังไม่ได้คนเลย
ลองกิน
มันจะหวานน้ำตาลนะ ค่อยๆกินม้วนๆค่อยๆกินมีกระเทียมเจียวด้วย กระเทียมเจียวกรอบๆจะไม่คน คนแล้วจะไม่อร่อยเอามือหยิบดิเดี๋ยวเปียก หยิบทีละเม็ดเลยที่มาแกะเปลือกแล้วเนี่ยอร่อย คั่วเองกินเองอ้าวนี่อย่างนี้ อ่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ มังสวิรัติ <laughs> เจเราจะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ก็อร่อยได้แล้วนะ เปรี้ยวด้วยมะนาวสมุนไพรก๋วยเตี๋ยวสุขภาพ Matza kl อร่อยไหมจ๊ะ